นี่ก็เป็นหนังสือรวม grammar อีกเล่มหนึ่งค่ะที่มีการแนะนำกันว่าสมควรมี เล่มนี้มีชื่อว่า Klare Taal นะคะ เดี๋ยวมาดูสารบัญกันนะคะ มาดูสารบัญกันนะคะ หรือว่า Inhoud เขาก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนเนาะ ส่วนแรกก็จะเป็นรูปแบบของไวยากรณ์ต่างๆนะคะ มีพวกคำกริยายังไง มีการใช้ niet geen ใช้ยังไง ส่วนที่ สอง ก็จะเป็นการใช้นะคะ เช่นการใช้ er หรือว่าพวก active passive form นะคะ ส่วนที่ สาม ก็จะเป็นเรื่องพวกการสะกดคำแล้วก็พวกเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ พวกแบบ komma punt komma ต่างๆนะคะ Bijlagen ก็จะเป็นอารมณ์เหมือน attachment พวกแนบต่างๆมานะคะ ก็จะเป็นพวกแบบคำกริยา ไม่ว่าจะเป็นคำกริยาบวกบุพบท หรือคำกริยาบวก prefix แล้วก็มีเฉลยของแบบฝึกหัดในเล่มด้วย ถ้าใครที่ซื้อใหม่นะคะช่วงหน้าแรกๆนะคะเขาก็จะมีรหัสให้ เราก็ search ไปที่ Boom N T นะคะ แล้วก็เข้ามาส่วนของ School สร้าง Account ต่างๆ แล้วก็มา activate หนังสือ ซึ่งเขาก็จะมีบอกนะคะว่าเเราเนี่ยจะหมดอายุช่วงไหน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบอกว่าวันหมดอายุก็คือวันที่ ห้า เดือน สอง เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ Open เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็เข้าไปที่ start โอเคค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นส่วนของตามบทนั้นๆที่เราต้องการจะทำนะคะ ซึ่งในออนไลน์นะคะ จะไม่มีส่วนของเนื้อหาเลย จะเป็นแค่ส่วนของแบบฝึกหัดเท่านั้น ซึ่งถ้าเราทำในออนไลน์นะคะ แล้วก็แค่คลิกทำตามที่เขาต้องการนะคะ ว่าเราเข้าใจถูกไหม โอเค แล้วก็ดูคำตอบค่ะ ถ้าถูกต้องก็คือจะมีเขียวเขียวเขียวขึ้น ถ้าผิดก็คือมีสีแดง โอเคค่ะ จากในออนไลน์นะคะ เรามาดูในหนังสือก็คือเหมือนกันเลย แค่เราจะต้องเขียนลงกระดาษเอง แล้วก็ไปตรวจคำตอบเอง ในเล่มนี้นะคะ ก็จะมีความใจดีนะคะ รวบรวม het woorden ที่ใช้กันบ่อยนะคะ ตั้งแต่ R ถึง Z แล้วก็มีการเฉลยนะคะของแบบฝึกหัดต่างๆ โอเคค่ะ ดูกันไปบางส่วนแล้วนะคะสำหรับตัว Klare Taal สมควรมีไหมอ้อยก็ว่าสมควรมีนะ เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นแบบไบเบิลของตัว grammar ที่รวบรวมเอ่อ grammar ในทุกระดับชั้น ถ้าเล่มนี้นะคะสามารถหาเป็นมือสองที่มีสภาพดีได้ก็โอเคเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่จำเป็นที่ต้องใช้เอ่อพวกออนไลน์เลย เพราะว่ามีเฉลยอยู่ในเล่มอยู่แล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ Enjoy ค่ะ